พี่อำไพ
นี่ครับ
ของพี่อำไพ
เสื้อแบบงาม แบบยังงามเลยนะครับ
โอ้ยฮ้อนเด้
ห่อเลย เหมือนฝนจะตกนะครับ นี่จะห่อแบบนี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ค่อยเอาถุงมาแพ็คนะครับ
พี่โจ ของพี่โจตัวนั้น สาม
สวัสดีครับกล้องกระมัว
อันนี้เนี่ยของพ่อแบม
อืม
พ่อแบมนะเอาเป็นคู่ให้เลยสีเหลือง
เหมือนแมนแมนใช่เลยครับ ของพ่อแบม
พ่อแบมคู่สองตัว
ครับ
เลย
จะพับไว้ก่อนทีนี้ ครบดูบ่
ครบอันนี้นะตั้งหาก
อืม
พี่พี่พี่โจ เลือกอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งต้องเอากลับไปไหม
อืมเอากลับมา
ต้องเอากลับไปใช่ไหม
เขาเขาก็นับว่าจากโตจากโตแล้วนะ สิบแปดสิบแปดครับ
สิบแปดมันบอก ไม่ไม่ เออ
แต่ตัวนี้งามเนาะ
งามผ้ามันก็ดีพี่โจเอาไปละตัวหนึงน่ะ
สีนี้ผ้าสวยมาก
ผ้ามันมันจะบอกคือมูเลยอ่ะมันเป็นผ้ามันเมินมันมันมันหมดเลย
อืม สีแดง ไซส์ L
มะขาม เอ็กซ์ แอล ของพี่มะขามนี่น่าจะ ไม่มี
มีแต่สอง เอ็กซ์ แอล ครับ
สอง เอ็กซ์ แอล เหรอมี เอ็กซ์ แอล ไหม เอ็กซ์ แอล สีสีไหนก็ได้ นี่ไง
อืม
เนี่ยของพี่มะขามน่าจะได้ ใส่สอง เอ็กซ์ แอล เอามา
สอง เอ็กซ์ แอล ตัวนี้
เปลี่ยนเอา เปลี่ยนไป
ตัวนี้ก็งามเด้อตัวก็ใส่เนี่ย
อืม
ตัวนี้ก็งามนะครับ จะย้อนแสงนะครับนิดนึง
ขอบคุณอีกรอบนะคะขอบคุณพี่เทียนชัยอีกรอบหนึ่งนะคะ เอ่อสำหรับ ที่เอฟผ้าถุงผ้าพันคอแล้วก็เสื้อ
เสื้อฮาวายเสื้อสงกรานต์
เสื้อฮาวายนะคะเสื้อ
ลายดอกสงกรานต์
เสื้อลายดอกสงกรานต์สวยๆนะคะเอ่อ คือได้รับของแล้วนะคะน้องเอาของมาให้แล้ว ของย่าก็ได้แล้วนะคะขอบคุณ พี่เทียนชัยอย่างมากนะคะ ขอให้พี่สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ อายุมั่นขวัญยืนค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ ของพี่ฮักแสง
ถุงก่อนแล้วค่อยถุงพับที่หลังก็ได้
ฮะ
เพราะว่าถุงแพ็คหมดนะครับก็เลย ห่อ ห่อส้มก่อน นะครับ
ที่เค
ติดกระดุมก่อน
สองตัว
เดี๋ยวเอาไปกลับไปแพ็คที่บ้านนะครับต้องไปซื้อถุงก่อน
ของใคร ที่ของใครของใคร ของ พี่หนึ่งเคเค ฮะ ของพี่หนึ่งเคเค กระบอกด้วยสองกิโล
อ่ากระบอก สองกิโลครับ กระบอกก็ขายอยู่นะครับ สนใจทักมาเลยเด้อ กระบอกมาผักหวานแล้วก็ แล้วก็ไข่มดแดงครับ กระบอกผักหวานไข่มดแดงขายอยู่เด้อครับ สั่งมาได้เด้อครับ
ไข่มดแดงนะอากาศมันร้อนไม่อยากจะไอ้นั่นเท่าไหร่
อืม
ไม่อยากจะส่งเสี่ยง
อืม
ความเสี่ยงเยอะ แต่ถ้าผักหวานน่ะส่งได้ ผักหวานเรา ไอ้นั่นไข่มดแดงอากาศร้อนแบบไม่กลัว
ถ้าพี่ไป เดี๋ยว คิดเท่าไหร่ละ
อันนี้ของพี่หนึ่งเคเค
เดี๋ยวค่อยเอาลังมาใส่ไว้เนาะ แล้วเราใส่ลัง นี่เสื้อใครมาไว้นี่ กางเกงเนาะตัวนี้
กางเกง
กางเกงกางเกง
กางเกง กางเกงไล่ไล่ที่พี่โจเอานะ
อ่า
แม่น
แม้แม้กางเกงเพิ่นละ
มันมีกางเกง อันนั้นน่ะของพ่อแบมของพี่โจเป็นสี่ เป็นหกเป็นแปดเป็นสิบ เป็นสิบสอง
อืม
สิบสามสิบสี่ สิบห้า สิบหกสิบเจ็ด อีกตัวหนึ่ง
นั่น
ให้ดุดบริเกี่ยวกับอันสิบแปดตัวนี่ได้
เออเหลือตัวนี้
อืมต้องเอามาอีกตัวนึง
โอเค เอา
ให้ดุดแต่นะเอาในกล่องนั้นแต่แต่เอาเปลี่ยนเอาไปทำไปเปลี่ยนให้
โอเค อ่า
คุณ คุณ ออกมาเด้อพี่โจมาเลยเด้อ อันนี้เนี่ยของพี่หนึ่งพีเค
อืม
ของน้อง ตาย แพ็คแล้วมันบ่
ของใครเสร็จนะ ของ
ของแม่แหลม
แม่แหลม แม่แหลมตัวนี้ต้องไปให้
ซื้อไว้อยู่ แล้วก็
นี่เหลือของไฟนี่ ของไฟนะ
เรื่องของอายเจ้า แล้วก็ ของอายเจ้าสองตัว
อืม
เหลืออีกสี่ตัวนะเจ้าสิให้ไผ ที่นับมาในสิบแปดตัวแล้ววะ
สี่ตัว
บ่ได้เกี่ยวกับซุมนั้นไหน
อืม
เออที่นับมานี่นะสิบแปดตัวเนี่ยเหลือของอายเจ้าสองตัวอายเจ้าหันมาเลือกเอา
อืม
แล้วก็อีกสี่ตัวนะเจ้าสิไปให้ไผ ให้ให้ย่าให้
แม่
กิ้งแล้วก็
ไม่ยาก
เออเอาไปให้ย่านะคะพี่เทียนชัย สี่ตัวที่เหลือของย่าแล้วก็ ของน้องชายคนสุดท้องของอนามัยนะคะ ครบ ไม่แฟนไปใช่เบิร์ด
อืม
นี่อาจจะไม่เหลือเอาจะเอาสีใด แล้ว
โมโม่ไม่ได้ได้ไม่เบิด
เออซื้ออีกไป
ซื้อมาแบบนั้น
ชุดละเก้าบาทเก้าห้าบาทมันไม่รู้แล้วเอามาพี่ก็เอาขึ้นไปหมดเลย
ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ขอบคุณพี่เทียนชัยอีกครั้งนะครับ
ของพี่มะขาม
ไปแล้วครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
พ่อแบม สอง